ลูกชายคันใหม่นะคะ ซึ่ง โอ้ย story เดินสาย กับแอนนะคะ อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเนื่องจากรถตู้ของเราซ่อมก็ประมาณเกือบจะสิบประมาณเกือบเกือบวันที่ยี่สิบเดือนนี้ได้เลย แล้วก็ ส่วนปาเจโร่ก็อยู่ศูนย์นะคะ แอนอรดีก็เลยไม่มีรถที่จะไปทำงานนะคะ ปรึกษากันอยู่ประมาณสักพักหนึ่งกับพี่บอยนะคะ ก็ ตัดสินใจซื้อนะคะ ซื้อน้องคันนี้นะคะ เพื่อที่จะเอามาใช้งาน ก็มัน หนูรู้สึกว่ามันเหมาะกับหนูนะ เออ มันเหมาะกับหนูแล้วก็ ปรึกษากับพี่บอย เมื่อวานก็เข้ามาดูนะคะ เข้ามาดูแล้วก็มาทำสั่งจอง ก็พาแม่แม่มาด้วย ก็มาเลือกได้น้องคันนี้นะคะ อาร์ตไปทะเบียนไหม ถ้ารถตู้ถ้ารถตู้คันใหญ่เก๋งที่ซ่อมเสร็จแล้วคันนั้นก็จะเป็นรถของแดนเซอร์นะคะก็จะเป็น รถของ ชุดเนี่ยทีนี้ก็ต้องเก็บ เราจะมีคนขับให้ทีมงานแดนเซอร์อีกอีกอีกคนหนึ่งซึ่งด้วยด้วยปัญหาที่ผ่านมามันทำให้แอนเอามาคิดว่าแอนรู้สึกว่ามันมันต้องมีคนขับ ที่ที่ที่เป็นทีมงานของเราเพื่อที่เราจะจะได้บอกเวลาแล้วก็บอกวิธีการเดินทางว่ามันไปยังไงมายังไงมันจะได้สะดวกกว่าเพราะปกติที่ผ่านมาคือเราทำกันเองนะคะทีนี้ก็จะเริ่มเป็นระบบมากยิ่งขึ้น นี่ค่ะก็จะเป็นระบบมากยิ่งขึ้นแล้วแอนก็เลยคิดว่าก็ ปรึกษา นะคะกับพี่บอยก็คุยกันเรื่องเรื่องหลายอย่างวางแผน วางแผน ระบบของวงใหม่นะคะ ตอนนี้ก็ ถ้ามีน้องคนนี้ก็ทำให้เราแบบสะดวกขึ้นเนาะเพราะว่าเราเราไม่ไหวแล้วเราเช่าก็ ก็ ก็หมดเยอะไปเหมือนกันอะไร ได้น้องคุณป๊อปมานะคะ ซื้อสดนะคะ ไม่ผ่อนไม่เป็นหนี้แล้วซื้อสดเลย